ช่วงนี้กระแสมัทฉะมาแรงมาก แต่เคยสงสัยกันไหมว่ามัทฉะนำเข้าจากญี่ปุ่นที่เราดื่มกันในไทยเนี่ยทำไมมันแพงจังเลย ถ้าไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองจะถูกกว่าไหมนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แน่นอนว่าคุณภาพของมัทฉะเองก็มีผลต่อราคา แต่ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราดื่มมัทฉะแพงกว่าคนที่ญี่ปุ่น ก็คือภาษีนำเข้าหรือว่า tariff นั่นเอง มัทฉะคุณภาพดีส่วนใหญ่ที่ขายในไทยเนี่ยก็จะนำเข้าจากญี่ปุ่น และในการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ รัฐบาลก็จะมีการเรียกเก็บภาษี ซึ่งสำหรับชาเขียวหรือว่าเจ้าผงมัทฉะเนี่ยอัตราภาษีอาจสูงไปได้ถึง 90% เลยทีเดียว แสดงว่าถ้าคุณซื้อมัทฉะ 200 บาทที่ไทย สมมติว่าไม่รวมต้นทุนอื่นๆนะคะ แปลว่าต้นทุนมัทฉะจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 100 บาท ส่วนอีกเกือบ100 บาทที่เพิ่มเข้ามาก็คือภาษีนำเข้า เพราะแบบนี้มัทฉะที่เราดื่มในไทยจึงแพงกว่าที่ญี่ปุ่น แล้วทำไมรัฐบาลต้องเก็บภาษีนำเข้าด้วยล่ะ เหตุผลหลักๆเลยก็คือเพื่อปกป้องสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ หรือสร้างรายได้ให้กับรัฐบาล แต่ผลกระทบที่ตามมาก็คือผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละค่ะที่ต้องจ่ายแพงขึ้น เพราะภาษีนำเข้าทำให้ต้นทุนสินค้าสูงขึ้น ราคาสินค้าก็เลยแพงขึ้น เราเองก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้น และนี่ก็เป็นอีกปัจจัยที่อาจทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นตามมานั่นเอง อย่างตอนนี้ที่ตลาดปั่นป่วนเพราะสงครามเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ที่ทรัมป์ใช้นโยบายขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน แคนาดา เม็กซิโกทำให้ต้นทุนวัตถุดิบจากต่างประเทศแพงขึ้น กระทบกันเป็นลูกโซ่ นั่นก็คือบริษัทในประเทศต้องจ่ายต้นทุนสูงขึ้น สิ่งที่ส่งต่อมาให้ผู้บริโภคก็คือราคาสินค้าที่แพงขึ้นพอคนมีกำลังซื้อลดลง เศรษฐกิจก็อาจชะลอตัว ซึ่งอาจทำให้บริษัทต้องลดการจ้างงานตามมา ทีนี้ลองนึกภาพตามว่าถ้าสงครามการค้าระหว่างประเทศใหญ่ๆมันรุนแรงขึ้น ราคาสินค้าทั่วโลกจะผันผวนขนาดไหน Tariff อาจช่วยปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีก็อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมได้ และเพื่อนๆล่ะคะ ช่วงนี้มีใครสังเกตเห็นราคาสินค้าแพงขึ้นบ้างไหม หรือคิดเห็นยังไงกับภาษีนำเข้า คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ